สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการใช้งาน Acrobat Reader DC แบบพื้นฐานก่อนนะครับ โดยเครื่องมือ ที่จะใช้นี่ก็คือ Acrobat Reader ตัวเวอร์ชันฟรีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือที่ต้องใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นอันแรกนะครับ ไปที่คอมเมนต์เนี่ยครับ คือการใส่ตัวอักษรก็คือมากดที่ตัว T ตัวนี้ได้เลยครับ แล้วก็มาตำแหน่งที่เราต้องการพิมพ์ อันนี้เราจะสามารถปรับ ฟอนต์ได้ครับ แล้วก็ขนาดตัวอักษร สีของตัวอักษรครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนได้ครับ คือเอาเมาส์ไปชี้ให้เป็นแบบ เครื่องหมายลูกศรสีดำนี่นะครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นการขีดเส้นใต้นะครับ ก็คือเราคลิกที่เครื่องมือนี้ก่อน แล้วก็ คุมตัวอักษรที่เราต้องการขีดเส้นใต้ เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นขีดกลางนะครับ เดี๋ยวเราคลิกหนึ่งทีก่อน แล้วก็มาคุม ตัวนี้ก็จะขีดกลางให้นะครับ และถ้าสังเกตด้านข้างเนี่ย มันจะเป็นว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ถ้าเราต้องการจะลบก็แค่มาคลิกตรงนี้แล้วก็ ลบได้เลยครับ อันนี้ผมจะสอนเครื่องมือที่เราใช้ประจำนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่เวอร์ชันฟรี ให้ใช้งานได้ ส่วนมันจะมีบางเครื่องมือที่เราต้องใช้เวอร์ชันที่ต้อง ไปเสียเงินให้นะครับ อย่างเช่น มันจะมี edit pdf เนี่ยครับ เนี่ยเราต้องไปซื้อ license นะครับ เวอร์ชันฟรีก็ ส่วนมากจะใช้ใส่ตัวอักษรได้ ไฮไลท์ตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นมาต้องการวาดรูปอย่างเงี้ยครับ ก็คลิกที่เครื่องหมายดินสอแล้วก็เนี่ยวาดได้เลย ส่วนสีเส้นคือตรงนี้ครับ สามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ขนาดของเส้น นี่ครับ เห็นไหมมันก็จะขยายตาม นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ต้องการก็ลบออกได้เลย โอเค เสร็จปุ๊บ ขีดเส้นแล้วก็มีขีดเส้นใต้นะครับ หมาย ทำเป็นเส้นขีดนะครับ เผื่อว่าขีดต่างๆได้นี่ แล้วก็สีเส้นอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เส้นนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ สีคือตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบเส้นได้ครับ ให้ความหนาของเส้นได้ แล้วก็คลิกตรงฟันเฟืองนี่นะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบเส้นได้นะครับ มีเส้นปะนะครับ นี่เส้นปะ แล้วก็อันนี้คือความจางความเข้มความบางนะครับ ความจาง ทีนี้รูปสีครับ เป็นรูปแบบเส้นได้นะครับปึ๊บปึ๊บ ตามความต้องการได้เลยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนรูปแบบเดิมก่อนนะครับ สีส้ม อันนี้ความจริงเราคลิกตัวนี้แล้วก็ลบได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ ตัวนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบางทีเราอาจจะ เอาไว้ใช้วาดรูปขึ้นมานะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีมันจะแบ่งเป็น2อันนะครับ คือ fill แล้วก็ border แล้วก็ fill ก็คือตัวพื้นที่ด้านในนะครับ border คือเส้นขอบ อย่างนี้ครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้อ๋อแล้วก็ที่แนะนำก็คือตัวนี้ สแตมป์นะครับ สามารถ stamp status ต่างๆได้ลงไปนะครับ แบบเช่นตัวนี้เป็น draft แล้วก็สแตมป์ไว้ได้เลยครับนี่เห็นไหม สะดวกดีนะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้ด้วยนะครับนี่หมุนได้ ขยายได้นะครับ อยากจะให้บอกสถานะเอกสารว่าอยู่สถานะไหนนะครับ แล้วมีเครื่องมืออีกไหนเนาะ เครื่องมือหลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ อ๋อแล้วก็มี pdf นี่สามารถแนบไฟล์ด้วยได้ด้วยนะครับ เราคลิกหนึ่งทีครับ แล้วก็ attach ไฟล์ แล้วก็ต้องการจะ วางจุดแนบตรงไหนสมมติว่าวางตรงใกล้ๆหัวข้อนี้นะครับ แล้วก็จะเขาจะให้เราหาไฟล์ที่ต้องการแนบนะครับ ผมเอาตัวนี้แนบเข้าไป Open นี่เราต้องการรูปเครื่องหมายแบบไหนนะครับ ผมได้แล้วนี่ผมลองกดเซฟดูนะครับ ผมลองเซฟเป็นอีกไฟล์หนึ่งแล้วกันง่ายดี ปิดดูนะครับ ได้อันที่3มาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ ทีนี้เราลองคลิกตัวนี้นะครับ มันก็จะเปิด อ๋อยังต้อง double click double click เสร็จปุ๊บ มันก็จะเปิดไฟล์ที่เราแนบเข้ามานะครับ ทีนี้เราจะถ้าเราลบไฟล์ตัวนี้ออกไป เรายังสามารถเปิดได้หรือไม่นะครับ เปิดเอาไหม เปิดออกมาแล้วก็ลอง double click ดูนะครับ ยังสามารถเปิดได้ก็คือว่าการแนบไฟล์เนี่ย ก็เหมือนว่าเขาเอาไฟล์2ไฟล์เนี่ยมารวมกัน เลยบวกเข้าไปเลยนะครับถึงว่าเราจะลบต้นฉบับออกไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ขนาดไฟล์ก็จะใหญ่ขึ้นตามบวกเข้าไปเลยครับเป็น2เท่าเลยครับ เอ้ยบวกตัวที่แนบเข้าไปด้วยพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ เสร็จแล้วก็ มีตัวไหนอีกบ้างที่จะแนะนำ ตัวลายเซ็นนี่มันก็เราสามารถลายเซ็นใส่ลายเซ็นได้นะครับ เราสามารถแทรกรูปลายเซ็นเราเข้าไปได้นะครับนี่เดี๋ยวผมเซ็น มือเลยแล้วกัน อันนี้ผมทำคู่มือไว้แล้วนะครับเดี๋ยวลองผมทำลิงก์วิดีโอไว้ให้ อยู่ด้านล่าง description นะครับ เราสองสามารถเข้าไปดูได้อันนี้ก็เป็นลายเซ็นเหมือนกันนี่เป็นลายเซ็น เอาไว้เซ็นแอปพูอะไรได้เงี้ยครับ เครื่องมือหลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้ ที่มีประมาณนี้เพราะว่า ฟรีเวอร์ชันฟรีเขาให้แค่นี้ นะครับอันนี้ผมมาทำเป็นเครื่องมือที่เราต้องใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่เราต้องใช้ก็คือตัวบางทีเราต้องใช้ snapshot ไฟล์นี้นะครับ เอาไปลงใน PowerPoint หรือ Excel นี่ครับเป็นการ snapshot นี้ไปปุ๊บเราก็ไปเปิดไฟล์ ขึ้นมา ผมกดวางให้ดูนะ เหมือนวางรูปลงไปเลยนะครับ นี่คือการ snapshot มาเพื่อที่จะไปอ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยครับ เครื่องมือพื้นฐานก็ เดี๋ยวมีตัวไหนอีกบ้างเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ snapshot เสร็จปุ๊บ โอเค คิดว่าอธิบายหมดแล้วนะครับทีนี้ ก็ถือว่าเป็นการจบการใช้งานพื้นฐานของ Adobe Acrobat Reader นะครับส่วนใหญ่จะมีใส่ตัวอักษรมีขีดเส้นใต้มีขีดค่านะครับแล้วก็มีการใส่ วาดรูปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีใส่รูปแบบต่างๆมีใส่เส้นมีแนบไฟล์มีสแตมป์นะครับแล้วก็มีใส่ลายเซ็น ในเวอร์ชันฟรีนะครับและส่วน เครื่องมือความจริงเครื่องมือเขาเยอะมากครับ แต่ส่วนใหญ่นี่คือเป็นต้องซื้อแบบเป็นตัวที่มี เสียตังค์แล้วครับโอเคครับผมก็ ถือว่าจบในการอธิบายเครื่องมือพื้นฐานที่เราควรจะรู้นะครับในเวอร์ชันฟรีครับ ก็ถือว่าจบแล้วแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ